เกือบล่วง <laughs> เอาละครับผมสวัสดีทุกๆท่านนะครับกลับมาติดตามรับชมภารกิจ ของความระทึกตื่นเต้นเร้าใจกันต่อนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือทีมงานรถเกี่ยวข้าวแสวงรถเกี่ยว นะครับ ก็จะเป็นรถเกี่ยวข้าวไทยเจริญการช่างทั้งหมดเลย รถเกี่ยวข้าวอยู่ในพื้นที่นี้ทั้งหมดห้าคันรวมไปถึงรถวิน หนึ่งคัน นะครับ เดี๋ยวไล่ดูเลย คันแรกครับก็จะเป็นไทยเจริญการช่างตู้แอร์ นะครับ จะถูกผูกสลิงต่อกัน เป็นทางยาวเลยนะครับภารกิจนี้คือภารกิจกู้เจ้าไทยเจริญการช่างติดลม ในเขตของตำบล ตะขบ อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ ลักษณะการผูกสลิงก็จะเป็นแบบนี้ครับคันแรก ผูกต่อคันที่สอง ผูกต่อคันที่สาม คันที่สี่ คันที่ห้านี้จะเป็นรถวิน รถวินนี่ ทีมงานช่างอุ้ยรถวินจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ส่วนรถเกี่ยวข้าวแสวงรถเกี่ยวนี่จากจังหวัดสิงห์บุรี นะครับ ส่วนปฏิบัติการนี้ที่ตำบลตะขบ กลางหุบเขา อำเภอปักธงชัยนครราชสีมาครับ นี่คือปฏิบัติการในครั้งนี้ รถเกี่ยวไทยเจริญการช่าง หนึ่งในทีมงานของแสวงรถเกี่ยวข้าวติดลมมา สามคืน นะครับ สามคืน วันนี้เป็นวันที่สี่ มีรถเกี่ยวของทีมงานมาลาก นะครับไม่ขึ้น เอารถแบ็คโฮโคเบโก้ เอส เค สองร้อยมาลากไม่ขึ้น เนื่องจากว่าติดอยู่ในลักษณะ เอียงเนี่ยค่อนข้างที่จะ กู้ยากนิดนึง คราวนี้มาดูรถวินครับ ทีมงานช่างอุ้ยจะขึ้นหรือเปล่า ทำการปล่อยสลิงแล้วครับ ติดต่อรถวินนะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดครับผม ลักษณะของการติดลมนี่เอียงทางด้านขวา นะครับใบแท็กด้านซ้าย อยู่เหนือพื้นดิน ด้านขวานี่มุดลงไป นะครับเอียงเฉียงสี่สิบห้าองศา ลักษณะนี้กู้ยากนะครับกู้ยากกว่า ติดปกติ จมสองข้างเท่ากัน ทีมงานแสวงรถเกี่ยวครับจัดเวรยามตักน้ำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ทางฝั่งของรถวินนี้ก็กำลังปล่อยสลิงอยู่ สี่ขุนพลรถวินครับผมนำโดยแม่ทัพใหญ่ช่างอุ้ย ช่างหมิงช่างดอน นะครับสุดท้ายก็คือป๋าเส วันนี้ออกงานสี่ขุนพล มือขวามือซ้าย รวมไปถึงช่างป๊อปนั้นทำงานอยู่ที่อู่ ท่ามกลางอากาศหนาวครับ ไม่รู้ว่าทีมช่างของเรานี่หนาวกันหรือเปล่า
เศร้าหนาวเศร้าหนาว
เป็นไงช่างหมิง
บ่หนาวครับ มันแห้งล่ะ เล่นน้ำดึก
เดี๋ยวรอดูครับว่า จะใช้สลิงทั้งหมดกี่เส้น นะครับติดหนักขนาดนี้ สองตัวแล้วครับลอกทดฝั่งนู้น
เอาบ่ ใส่ออกมาเลย เสือกพวกเสือกจาก
ปลายแต่ขอไปแล้วครับ เนื่องจากว่ากระบอกกระบอก กระบอกนี่พังตัวหนึ่งตอนที่ไปดึงเจ้าประทีปพัฒนาการช่าง ที่อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ก่อนที่จะมาที่นี่ครับ ดึงดิบๆกระบอกพังหนึ่งตัว ลอกทดแตกอีกหนึ่งตัว อุปกรณ์เสียหายสองชิ้นครับ หนึ่งกระบอกสองลอกทด
เอาไปขอโซ่ตัวมันเกาะนั่นแหละ กูจะก็โซ่มัดไม่กันเลย
คันนี้ครับเริ่มต้นนี้ก็จะดึงดิบอยู่แล้วแน่นอน ต้องดึงเหวี่ยงออกมาก่อน เนื่องจากว่า หน้านั้นไปปักกับคันนาครับ
ฮะ สามศอก หนึ่งสอง เอา หอดบ่หอดบ่ พอได้บ่ง่วงเลย
ไปเกี่ยวกับสลิงเส้นด้านหน้าครับที่ผูกติดกับรถเกี่ยวไว้ทั้งหมด สี่คันฝั่งนู้น
เงียนลูก ขึ้นบ่
ลักษณะก็จะพาดมาให้มันกดหางตัวนี้ไว้เพราะว่ากระบอกเราพังตัวหนึ่งนะครับหางจะไม่ปัก เอาแล้วครับเสียงเครื่องรถบินดังขึ้นแล้ว เตรียมตัวครับ เตรียมตัวชมได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนี่ช่างบุยจะดึงเลยหรือเปล่าหรือยังเชิงก่อนหรือยังไง รอดูครับ ดูว่ารถวินจะยกล้อหรือเปล่า ยกล้อแล้วครับ ยกล้อแล้วครับ ยกล้อแล้วยกล้อแล้ว โอ้รถเกี่ยวไหล รถเกี่ยวไหลครับ เอาเลยครับดึงเหวี่ยงแล้วครับ เหวี่ยงมาแล้วเหวี่ยงมาแล้วขยับมาแล้ว เหวี่ยงขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้บิดขึ้นมาเลยครับ บิดขึ้นมาแล้วครับ โอ้ เอาละ ดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน โอ้โหพลังนี่สุดยอดเลย
โอ้ตรงมันสั่นบ่วะ
ขึ้นมาเยอะไหมป๋า
เขาปะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต้องไปหันตอนนี้กลับบ้านให้ลงไปบ่
ดึงดิบนะครับ
อื่นเนาะ เกิดมารับใส่คือยังไงล่ะ
เหวี่ยงขึ้นมา เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนเหวี่ยงออกมาเยอะหรือเปล่า นี่ครับตูดจากอยู่ตรงนี้ครับ ขยับไปนู่นเหวี่ยงไปนู่น ประมาณเมตรห้าสิบ นี่ครับร่องรอยเหวี่ยงออกไป จากหน้าครับปักตอไม้อยู่นี่ ไปนู่นแล้ว
ที่นี่ ย้อนสลิง
เป็นไงพี่
เอาไปไปขอรถ
ทึ่งหรือเปล่า
ดึงไปเลยเออเห็นมันไปมันยาวไปหุ่น ผูกไว้บ่ขันเอาผูกขุดขุดผูกไม้ไปขุดก่อน ขุดให้ไอ้ก้างก่อน
คันเฮามาก่อได้กลาง กลางคานมันกับ
ขุดก่อนใช่ไหมช่างเว้ย
ด้านคือที่หยังเนาะ
เอาละครับ
ใจเย็นๆ
ขุดก่อนครับ เนื่องจากว่าโคลนนี่อัดแน่นเลย
ใจเย็นๆขึ้นน้ำลวกไก่
ดึงเหวี่ยงขึ้นมา โหดมาก
มันเหยียบมันเป็นกันมันไม่ติดไฟ
ตอนดึงนี่รถเกี่ยวทั้งสี่คันนี่ขยับตามเลยครับ
น้ำหนัก น้ำหนักห้าสิบตันดึงคันเดียว น้ำหนักห้าสิบตันดึงยี่สิบตันเอา ยังไงใครจะชนะ
เออ
สิบ อันนั้นสี่สิบสี่สิบกว่า อันนี้เจ็ดแปดตัน
วัดกันไปเลยใช่ไหม
ตีไปห้าสิบตัน
ใช้เวลาในการขุดนะครับ ดินนี้อัดเยอะเลย นี่ทางฝั่งของ ฐานนะครับสี่คันครับเป็นฐาน อ้าวเดี๋ยวเป็นยังไงครับค่อยมาลุ้นกันต่อครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ